ไม่ได้ ว่าไงแกเดินเล่นอยู่แถวนี้ไปก่อน
โอ้ยครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่ช่องไวเบอร์ 707-2 นะครับก็อยู่กับเกม
ไว้ข้าเรียกเมื่อไหร่แกค่อยออกมา
Minecraft ด้วยนะครับ ไอ้ฮันเลยไม่ติดละ
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว ท่านปู่ท่านลุงท่านอา
คือแล้ว ตอนผมอัดคลิปเมื่อกี้เว้ยตอนผมตายไฟล์มันนี่เว้ย
ทุกๆคน ข้ากลับมาแล้ว
คือไฟล์มันตัดก็เลยได้มาอัดแต่คือผมไม่เอาตอนนั้นเข้านะคือผม
เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
พูดแล้วว่าช่วงนี้คือผมจะไม่ตัดเนาะเพราะแบบ เข้าใจว่าผมอัดตอนเย็นอะกลับมาปุ๊บก็ต้องทำงานบ้านอะไรก่อนเนาะ
มีเรื่องเกิดขึ้นในตระกูลอย่างแน่นอน ท่านสาม ในตัวตระกูลหลิง
อุ้ย
เครื่องประดับการทองการช่างของปีนี้
ป่าเอ้ย
พวกเราก็จ่ายกับเผ่าเลือดหมาป่าแล้ว แล้วเหตุใดท่านถึงยังมาบังคับขู่เข็นพวกเราเยี่ยงนี้กัน
เอ ไปกลับไปก่อนแล้ว
เหลิงเจิ้งหนานเอ๋ยพวกแกดันไปมีเรื่องกับพรรคเทียนหลงอยู่แล้ว
จะกลับไปที่บ้านที่ผมเจอเนาะตอนวิ่งหลงทาง
ถึงยังไงพวกแกก็ต้องถูกกวาดล้างเพราะงั้น
วิ่งหลงทางก็ย้อนกลับไปดูคลิปแรกเนาะ ตอนรอบแรกอาจจะไม่ถึง3 นาทีเลยอะ
พวกเราเผาเลือดหมาป่าก็เลยต้องให้แกจ่ายมาล่วงหน้าอีก 10 ปีไว้ก่อน
โอเค
มันก็เท่านั้น
โอเค
เฮ้อไอ้พวกหมาจรจัด
คือนานมากอะกว่าผมจะมาได้
พวกแกมันก็ดีแต่รังแกผู้อื่น
ดูเวลาดิ
พวกเราตระกูลหลิงจะไปหาของแบบนั้นได้ยังไงพวกแกตั้งใจมาหาเรื่องชัดๆ
เนี่ยดู 1 ทุ่มแล้วเนี่ยเอ้ย โอ้โห
ในเมื่อพวกแกไม่มีใจ ถ้างั้นก็ไปลงนรกซะ
ไปก่อน
ท่านพ่อระวัง ไทซุน เจ้าถอยออกมา ฝ่ายนั้นเป็นถึงเจิงหยวนขั้นที่7
ไปละ
เจ้าต้านไม่ไหวหรอก
ไปละโว้ยรีบกลับไปบ้านดีกว่าตำแหน่งบ้านผมอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ไทซุน เจ้าไปกินน้ำแดงมาเหรอ
54/13
ฮ่าฮ่าจะตายอยู่แล้วก็ยังอุตส่าห์เล่นมุกอีก
เนาะ ประมาณนี้แหละ
วันนี้ข้าจะจัดการพวกแกแทนพระเทียนหลงเอง
โอ้โห ไม่น่าเลยมา
ท่านพ่อ นายท่าน
โคตรไกลเลย
หรือว่าวันนี้จะเป็นวันที่ตระกูลของเราถูกกวาดล้างจริงๆ
อุ้ยป้อมโจร
หยุดนะ
อุ้ยกำลังอยากเมื่อไหร่ครับเพิ่งครับ
อะไรกันแกเป็นใคร
เป็นไงทุกคน
เจียงเฉิน ในที่สุดเจ้าก็กลับมา
ขอจบไปก่อนขอจบไปก่อน
พวกเรารอเจ้าตั้งนานแน่ เจียงเฉิน ในที่สุดหลานก็มาจนได้
แป๊บหนึ่งนะ
ท่านปู่วางใจได้เลย เรื่องนี้ข้าจะจัดการเอง
ตำแหน่ง
เผ่าเลือดหมาป่าทุกคนจงฟัง จงจ่ายทองให้พวกข้าแสนช่างซะ วันนี้พวกเจ้าถึงจะมีชีวิตรอดออกไป
ตำแหน่ง
ฮ่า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 
ป้อมโจร
ฮ่าฮ่าพวกแกได้ยินไหมวะ เจ้าเด็กนี่มันจะเอาทองจากพวกเรา ไอ้หนู
-471
แกรู้ตัวไหมว่ากำลังพูดอยู่กับใคร ทำไมข้าต้องรู้จักพวกขยะด้วย
376โอเค
ปากดีนักนะแก
ผมจดไว้ละมา
ถ้างั้นก็จำใส่กะโหลกเอาไว้
เลยมาเลย
ว่าข้าผีเอี้ยนเป็นคนบั่นคอแก
มา เลยมาตัวไหนมาก็มา
เจียงเฉินระวังเขานั้นอยู่เจิงหยวนขั้น3แล้ว อย่าประมาทนะเจียงเฉิน
ตัวไหนมาก็มา
พวกท่านวางใจได้เลย
ดาบไม่โกงเกินดาบไม่โกงเกินดาบไม่ได้โหดเกินไป แต่เลือดที่พวกนี้มันน้อย
เงาสีแดงนั่นมันคืออะไรกัน
เท่าที่ผมลองเทสมานะ
เอ๊ะ
ดาบนี้ตีวอร์เดน6ทีตาย ใช่ตีวอร์เดน6ทีตาย
เป็นไปไม่ได้
ผมยังไม่รู้ damage ที่แน่ชัดของมันนะ
ฉุยเวียนไอ้สารเลวแก
อ่ะ
พวกแกมันกระจอกเกินไปว่ะเข้ามาพร้อมกันเลยสิ
อยู่ใกล้หมู่บ้านด้วยเหรอ
แก พี่น้องทุกคน
โอเค
ฆ่าไอ้เด็กนี่ซะ ไปตายซะไอ้เด็กเป็ด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจียงเฉิน
อยู่ไหนวะ
พวกมันต่างก็มีฝีมือไม่ธรรมดา
มาหน่อย
โดยเฉพาะเสี่ยวเปามันนั้นอยู่เจินหยวนขั้นที่ 7 แล้ว
อุ้ยได้ธงหรือยัง อุ้ยเดี๋ยวตอนนี้มันไม่ได้ธงเหรอจริงเหรอ
ท่านปู่วางใจได้เลยครับ ข้าได้วางแผนไว้แล้ว
โอ้ไม่ได้ธงว่ะ
อ่อนจัด ช่วยด้วยสัตว์ประหลาด พวกแกจะหนีไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
เอามาก่อน
อะไรกันเผ่าเลือดหมาป่ามีดีแค่นี้เองนั้นหรือ
จิกจิกไหม จิกไหม
เอ้ย แกกล้ามากที่ข้าปลดของเผ่าเลือดหมาป่าไปมากมายขนาดนี้ ข้าก็บอกแกไปแล้วไงถ้าอยากมีชีวิตรอดก็ต้องจ่ายทองมาแสนชั่ง
โอ้
ไปตายซะ
อุ้ย ปั๊มเลือดก่อนเอาเลือดก่อน
เฮ้อ ก็แค่ของเด็กเล่น
อุ้ยแหลกกันนะ ไอ้ช้า
แกจะทำอะไร ลงมาซะ
มาเลยสโตน โธ่
เอาสัตว์เลี้ยงของแกไปด้วย
อุ้ยแหลกมาก
แกไอ้สารเลว
แหลกเกินแหลกเกินไปนะเอาจริงแหลกมาก
อย่า
เสียงอาจจะเบาหน่อยเนาะคือตอนนี้เนี่ย
ฆ่าข้าเลยข้าขอร้อง ข้าจะกลับไปที่เผ่าเอาทองแสนช่างมาให้
ไปแล้ว
มันสายไปแล้ว เชื่อ
นะ
พระเจ้าเจียงเฉินฆ่าเสี่ยเป่าจริงๆด้วยจะโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว ถ้าพวกมันกลับมาแก้แค้นจะทำยังไง เจียงเฉินเอ๋ยว่ากันว่าเผ่าเลือดหมาป่ายังมีหัวหน้าใหญ่อีกคนที่แข็งแกร่งมาก
โอ้ย
ขนาดพรรคเทียนหลงเขายังไม่กลัว
หรือว่า
ท่านปู่วางใจได้เลยกว่าข่าวนี้จะไปถึงเผ่าเลือดหมาป่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย1
โอเค
เดือน ข้าได้เตรียมแผนที่จะรับมือไว้แล้วภายใน1
ว่าจะเจ็บนะเนี่ย
เดือนนี้ตระกูลหลิงของเราจะแข็งแกร่งขึ้น
มา เลยมาเลยมีอะไรบ้าง
ตระกูลหลิง
โอ้อย่างนั้นก็มีน้ำแอปเปิ้ลปลอบใจ
อ๋อ พวกท่านทั้งสองร่างกายฟื้นฟูดีขึ้นหรือยังครับ
เฮ้ ย เวยดื
เจียงเฉินบาดแผลของพวกเราหายดีหมดแล้วแถมยังรู้สึกดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอีกด้วย
เดี๋ยว
เจียงเฉินยาที่หลานให้พวกเราใช้มันคืออะไรกันแน่ทำไมมันดีแบบนี้
โอเค
ก็ไม่ใช่ยาอะไรหรอกก็แค่ยาเหลินหยวนตันระดับสูงเท่านั้นเอง
เอ
อะไรนะ
๊
ยาหยวนตันระดับสูงเลยกันเหรอ
ว้าว
ยาแบบนี้เม็ดหนึ่งมันไม่ต่ำกว่าพันช่างเลยไม่ใช่เหรอ ไอเด็กบ้าสิ้นเปลืองจริงๆเลย
โอ้โห
ยาชั้นสูงแบบนี้จะเอามาให้พวกเราทำไมทำไมแกไม่เก็บไว้ใช้เอง ท่านหลวงท่านอาพวกท่านฟังข้าพูดก่อนสิครับ
damage ไม่ถึง 100หรอก เอ๊ไม่ถึง100 ว่ะ
ท่านปู่ช่วยข้าด้วย เอาละเอาละเลิกเอะอะได้แล้ว
อือหือ
เจียงเฉินยาพวกนี้มันก็ล้ำค่าจริงๆหลานควรจะเก็บไว้ให้ตัวเองเซ
ไปกลับไป
ฮิฮิท่านปู่ไม่ต้องห่วงหรอก
ไป กลับก่อนกลับบ้านก่อน
ตอนนี้ในมือข้ายังมีเป็นร้อย
ได้บ้านฟรีอะครั้งนี้
พระเจ้านี่มันจะเยอะเกินไปแล้วทั้งหมดนี่มันเท่าไหร่กันเนี่ย
โอ้โห ไปแล้วดื้อ
ที่นับได้ก็มีอยู่หลายร้อยราคาในตลาดก็เม็ดละ 2,000 ชั่งมูลค่าทั้งหมดก็ประมาณ2 ล้านชั่ง หา2 ล้านชั่งต่อยพวกเราตระกูลหลิงพยายามทำงานหาเงินเป็นร้อยๆปีก็ยังเป็นไปไม่ได้เลยมั้งเนี่ย
เอ๊
เจียงเฉินยาหยวนตันพวกี่นี้หลานไปเอามาจากไหนกัน
น ตรงนี้ มา
ท่านปู่ไม่ต้องคิดมากยาพวกนี้ข้าหลอมขึ้นมาเองทั้งนั้น
ไปกัน ชวบชวบชวบ
เจียงเฉินหลอมยาหยวนตันเป็นด้วยงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าตอนนี้ตระกูลหลิงของพวกเรามีเทพนักปรุงยาถึงกำเนิดแล้ว ทุกท่านชมข้าเกินไปแล้ว
ไกลพอตัวอยู่ ตอนไหนจะถึงเนี้ย
เจียงเฉินเอ๋ยถึงแม้ว่าหลานจะมีพรสวรรค์มากขนาดไหน แต่ในอีก1 เดือนทัพเทียนหลงกับเผ่าหมาป่าเลือดก็ต้องกลับมาฆ่าพวกเราปู่ว่าหลานรีบหนีไปเถอะ
โอ้จะถึงง่ายไหมเนี่ย มา
ท่านปู่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงครับ
เร็ว ใกล้ถึงหรือยัง
ปู่ของเจ้าพูดถูกแล้วต่อให้มียามากมายขนาดไหนแต่เวลาแค่1 เดือนมันไม่พอหรอก
นานนะเนี่ย กลับ กัน อุ้ยหิวเลย
แผนพวกเราในตอนนี้ก็คือให้หลานไปหลบในที่ที่ปลอดภัยและฝึกฝนอย่างหนักเพื่อกลับมาแก้แค้นให้พวกเราตระกูลหลิง
เอ้าได้หมู่บ้านอีก
ใช่แล้วพวกเราตายไม่เป็นไรขอแค่เจียงเฉินรอดก็พอ
โอเค
เจียงเฉินคือความหวังของตระกูลเรายังไงเขาก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป พวกเราจะคอยอยู่ที่นี่เองเจ้าจงรีบไปซะ
มีโกเลมเปล่า อยากได้โกเลมอ่ะโอ้นี่ไง
ทุกคน ขอบคุณจริงๆ ทุกคนไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
อะไร เมื่อกี้อะไร
อะไรนะ
เอ
ทำไมล่ะ
เฮเฮ
เจียงเฉินเจ้าต้องรีบไปตอนนี้นะ ถ้าตระกูลเฉิงรู้เข้าเจ้าจะไม่รอดเอานะ
กูช้า ไปไหนล่ะ
ทุกท่านอย่าร้อนรนไปฟังข้าพูดให้จบก่อน ท่านปู่ยังจำที่ข้าพูดได้ไหมภายใน1
โอเคเก็บ
เดือนข้าจะปกป้องตระกูลหลิงให้ได้ จำได้ตอนนั้นหลานบอกว่ามีแผนรับมือไว้แล้ว
เอ เอ้าอยู่ใกล้ป้อมโจรสักบ้านอะไรวะเนี่ย
หรือว่า ภายใน1 เดือนข้าสัญญาว่าทุกๆคนจะได้หยวนตันคนละ 1 เม็ด
มาถือว่าฟาร์มเลเวลไปด้วยเลยมา
เมื่อทำแบบนี้ตระกูลของเราก็จะมีขั้นเจิงหยวนนับ10ระดับเลี่ยนหยวนขั้น9นับร้อย
โอ้โห มา
ว่าไงนะให้ทุกคนคนละ10 เม็ด จะไปทำแบบนั้นได้ยังไงกัน เจียงเฉินนี่ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นนะ
ไอ้เจ้าแม่พันแน่
ท่านปู่ท่านเชื่อใจข้าไหม
พันแน่โดนยิงโดนซะหน่อยอ้าวเจ็บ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 
เอ๊ะ
เจ็บหน้าเจ็บหน้า
ข้าเชื่อ
อุ้ยอุ้ยแรงแรง
ดี
ชอบหันหน้าจอไม่ได้เลย
ทุกท่านเชิญดูนี่นี่คือตำราที่ข้าพบโดยบังเอิญ
บางทีมันหันหน้าจอไม่ได้
เงาเลือดมีดคลั่งเป็นท่าโจมตีเงาเลือดไร้เงาใช้ร่างกายเป็นอาวุธ
โอ้โห
ผู้ฝึกเลี่ยนหยวน
จอตาสีแดงวะ
ให้ฝึกสองอย่างนี้
ไม่หรอก
แล้วก็ให้กลล้อมเจ็ดดาราให้ผู้ที่เป็นเจิงหยวนในตระกูลฝึกสร้างค่ายกล
อะไรอะไรมานี่มานี่ มานี
ฝึกวรยุทธ์เหล่านี้ไปพร้อมกันก็เพียงพอที่จะต่อกรกับผู้ฝึกวรยุทธ์ขั้นเจิงหลิง
่ อ้าวนี่ไงนี่ไง
ลานฝึกซ้อม
เสียดายที่ตอนนี้คำสาปไม่ได้
เปิดค่ายกลล้อมเจ็ดดารา โอ
เสีย้ดาย
โชคดีที่ทุกคนเชื่อในตัวเรา
วางไปก่อน
การฝึกยุทธและค่ายกลจึงสำเร็จอย่างรวดเร็ว จากความเร็วที่เราทำได้คนในตระกูลจะได้ยาไปคนละ 10 เม็ด
โอเค โอเค เยี่ยมมา
ซึ่งมันเป็นไปตามแผน
อุ้ย โอ้โห อุ้ย
ท่านผู้นำเฉิงยินดีด้วยที่จะได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเทียนหลง
ไหนไหนไหน โอ้โห
ฮ่าฮ่าขอบคุณขอบคุณ
มา
ตระกูลเจ้าของพวกเราคงต้องพึ่งพาท่านแล้ว ตระกูลหวังของพวกเราเองก็ฝากตัวด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ
เอ้ยเฉิงลุย
เอาข้อความขึ้น
ลี่หยุนจือเป็นหลานรักของผู้นำเทียนหลงลูกต้องจับเขาไว้ให้อยู่ย้ายหลุดมือละ
อะไรอ่ะทุกคนนี่คืออะไรอ่ะ
ท่านพ่อท่านวางใจได้เลยค่ะ ลูกเอาใจลี่หยุนจืออย่างดีแต่
แวว
อะไร
เอาเจ้าแวว
หลิงทาซินพ่อของเจียงเฉินพ่อต้องดูแลมันให้ดีนะ
ไปละไปละ
ลูกอยากให้มันเห็นพ่อตัวเองตายต่อหน้าต่อตา ฮ่าเจ้าวางใจเถอะถึงมันจะอยากฆ่าตัวตายมันก็ไม่มีวันทำได้หรอก
ไปละจ้า
มาแล้วมาแล้วผู้ชายสามมาแล้วครับ
โอ้โห
ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ตระกูลหลิงจะหายไปจากโลกนี้สักที
มา มันคืออะไรอ่ะทุกคน
คารวะท่านผู้อาวุโสเหยียน
ไม่รู้ มันคืออะไรยังไม่รู้เลย
นี่คือผู้บัตรของข้าเฉิงลุยคนที่ข้าบอกท่านว่ามีพรสวรรค์ด้านการปรุงยา ท่านผู้อาวุโส ผู้ชายสามมีหยุดยื้อ
โอ้โห
บุคลิกดูไม่เลวเลยไหนข้าขอทดสอบหน่อยเซ
อ่าฮะ
เอ๊ะนี่คือ อะ ฮ่าฮ่าฮ่าพรสวรรค์ระดับ2ดาว อนาคตเจ้าก็จะได้เป็นนักปรุงยาระดับ2ดาว เฉิงลุย เจ้ายังไม่รีบคารวะอาจารย์อีกงั้นเหรอ ค่ะ เฉิงลุยคารวะท่านอาจารย์ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ของท่านด้วย
มาแล้วจ้ากลับมาถึงแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าสวรรค์คงเห็นใจข้าเหยียนซุนซีนถึงได้ส่งลูกศิษย์มีพรสวรรค์เช่นนี้มาให้
ปื้อเป่าเล่นเลยดิ โอ้
เพื่อเป็นการรับขวัญอาจารย์จะให้ยาหยวนตานเจ้า3 เม็ดเพื่อเจ้าบรรลุขั้นเจียงหยวนเร็วขึ้น
โอเค เอากล่องวางไว้
ยาหยวนตันงั้นเหรอ แค่รับขวัญครั้งแรกก็ให้ยาตั้ง3
นี่
เม็ดนี่มันเท่ากับรายได้ของตระกูลทั้งเดือน ตระกูลเฉิงมีนักปรุงยาเพิ่มขึ้นอีก1 คน
ยัด ยัดยัด
ต่อไปคงไร้ศัตรูต่อกร
ยัด ยัด ยัด
ขอบคุณค่ะท่านอาจารย์ เดี๋ยวก่อนข้ายังพูดไม่จบ
เอ
นี่คือตำราฝึกฝนร่างกายชุดอุ่นเครื่อง
เก
กับตำราฝึกยุทธ
เอาหีบมา
ฝ่ามือเพลิง นับแต่วันนี้ไปเจ้าจงฝึกทั้งสองตำรานี้ให้ชำนาญเถอะ โอ้โห เอาพวกกูมานั่งชมอย่างเดียวเลยขี้เกียจพิมพ์โว้ย
โห ดาบตัวนี้เหรอ
เหนื่อย
อันนี้ใช้อะไรบ้าง
ผู้อาวุโสเหยียนผู้นี้แม้แต่ลีเทียนหลงผู้นำพรรคก็ยังเคารพ
ไม่ใช่มาเลยนี่อ๋อใช้หมึก
ของที่ต้องมีย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เฮ้ ง่าย แต่ว่าใช้บล็อกเลสโตน
ว้าว มาเริ่มเลย ขอบคุณค่ะท่านอาจารย์ หลิงเจียงเฉินเจ้าคงคิดไม่ถึงสินะ ว่าข้าจะได้เป็นนักปรุงยา
โอเค
ผู้อาวุโสดูถูกใจเฉิงลุยทีเดียว
เก็บไป
เราต้องใช้โอกาสนี้ให้เขาหนุนเราเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไป ถ้าอยากจะประจบผู้อาวุโสก็ต้องเอาใจยายล่านี้ก่อน
ลืมไปว่าทำไม่ได้มาได้คอม
เฉิงลุยข้าจำได้ว่าเจ้าบอกว่าเจียงเฉินยังไม่ตายไม่ใช่หรือ พี่หยุดจื้อพี่ต้องช่วยข้านะ เจียงเฉินมันไม่เพียงแต่ไม่ตาย แต่มันยังแข็งแกร่งขึ้นด้วยค่ะ คนในตระกูลของข้าต้องบาดเจ็บและล้มตายไปไม่น้อย อีกอย่างมันบอกว่าจะมาล้างบางพรรคเทียนหลงด้วยค่ะ หลิงเจียงเฉินมันคิดว่าตัวเองเป็นเจ้ายุทธภพหรือไง วันนี้แหละข้าจะไปทำลายตระกูลมันให้สิ้นซาก
ไหนมา ลงมาเก็บของด้านล่างข้างล่างไปที่เก็บของ
บังอาจกล้าดียังไงมันทำร้ายศิษย์ของข้าผู้นี้ ตระกูลหลิงคงไม่อยากอยู่บนโลกนี้อีกแล้วสินะ
มา
อีกด้านหนึ่งเงียบเขาคนละหน พี่น้องจงฟังหลังนี้เราต้องบดขยี้ตระกูลหลิงให้ได้
วาง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ให้มันได้รู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของพวกเราเผาเลือดหมาป่าไปเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
เอ๊ะ แอปเปิลทองเหรอ เอ้า ทำได้แล้วนี่
เอ๊ะบรรลุ ชิง
อ้าวทำได้แล้วนี่
อ๋อ
ผมอยากรู้วิธีแบบเล่นด้วยกันในทั้งเซิร์ฟเถื่อนทั้งเซิร์ฟ
แปลกจริงๆ ในเวลาแค่เดือนเดียวพวกเราสามคนก็แตะระดับเจินหยวนสวรรค์ขั้น9แล้ว
อะไรนะ
บ่มเพาะพลังแค่1 เดือนก็ตามค่าที่บ่มเพาะมาทั้งชีวิตทันแล้ว
โอ้โหทั้งเซิร์ฟเถื่อนและเซิร์ฟอะไรนะ
ท่านพ่อทั้งหมดนี้คือความพยายามของเจียงเฉิน
เซิร์ฟเถื่อนและเซิร์ฟจริง
ท่านผู้นำ
มาอย่างละ 20
แย่แล้วครับ ตระกูลเฉิงและพรรคเทียนหลงยกคนมาที่หน้าจวนของพวกเราแล้วครับ
ใส่เข้าไป
ว่าไงนะ ขนาดพรรคเทียนหลงก็มาด้วยงั้นเหรอ
โอเค
ท่านพ่อเจียงเฉินยังไม่ออกจากการเก็บตัวให้ข้าไปเรียกเขาดีไหมครับ
ไป
อย่าเพิ่ง พวกเราออกไปรับแขกกันก่อน ถ้าไม่สุดกำลังจริงๆก็อย่าเพิ่งกวนเจียงเฉิน ประตูนอกจวนสกุลหลิง
อืม
หลิงเจิ้งนั้นโผล่หัวพวกแกออกมาซะ
เอ๊ะเป็นไง
เฮ้อ
เดี๋ยวผมมาก่อน
หลิงเจิ้งนั้นแกรีบพาคนของตระกูลหลิงทั้งหมดออกมารับความตายแต่โดยดี
เอ
แต่แกเฉิงปากของเจ้าช่างอวดดียิ่งนัก ท่านผู้นำ
ยังไงวะโอเคดิ
คนตระกูลหลิงทุกคนอยู่ที่นี่แล้วไม่มีทางยอมให้ใครหยามเกียรติทั้งนั้น
แล้วก็ หนาวเย็นเย็นหนาว
หลิงเจียงนั้นตอนนี้คุณชายสามแห่งพรรคเทียนหลงก็อยู่ที่นี่ด้วยแกจงยอมรับความตายแต่โดยดีเถอะ
ใกล้ได้เวลานอนของผมแล้วอ่ะ นี่มันก็ สองทุ่มเจ็ดนาทีแล้วอ่ะเอาจริง
หลิงเจียงนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้า10 ลมหายใจให้ผู้ชายทำลายวรยุทธ์ของตัวเองซะส่วนหญิงสาวก็มาให้ข้าเลือกแล้วข้าจะพิจารณาไว้ชีวิต ฮ่าฮ่าหลิงไทซุนได้ข่าวว่าลูกสาวของแกหน้าตาไม่เลวไม่ใช่เหรอ
ได้เป็ดก่อนแล้วโอเค
หากแกยอมคุกเข่าขอร้องข้าตอนนี้
เสร็จแล้ว
ข้าจะเมตตารับลูกสาวของแกมาเป็นเมียให้เอาไหม
มาได้เวลาแล้วมา
ไอ้สารเลวแกอย่าอยู่เลย เฮ้อก็แค่ขยะขั้น7กล้าที่จะระเบิดก่อนเลยงั้นเหรอ รู้หรือเปล่าว่าข้าบรรลุเจิงหยวนขั้น8ตั้งนานแล้วลงหาที่ตายชัดๆตายซะ เฮ้อดูเหมือนว่าหลิงไทซุนจะไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว
มาเลย
เชื่อมันก่อนก็ดีจะได้ทำให้ตระกูลหลิงเกิดความหวาดกลัวจับตาดูหลิงจือนานไว้ อย่าให้มันเข้ามาขัดขวางได้ ย่า เอ๊ะ
ฮะ
อะไรนะ
ยัง เดี๋ยวมาทุกคน
เหงาเลือดมีดคลั่ง
มาทุกคนมาแล้วมาแล้ว
แบบนั้นต้องแบบนี้แหละจึงจะค่อยสนุกหน่อย
โอเค มา เอากดดิเอ้าเฮ้ย
กองทัพอัศวินเลือดตั้งขบวน ไปบดขยี้พวกมันซะ
โอเค
โอ้
ไป
ฆ่ามัน
ให้กินไป ที่เหลือก็นะใครๆก็น่าจะรู้อยู่
คงต้องเปิดค่ายกลเจ็ดดาราแล้วล่ะ สร้างค่ายกลได้
โอ้ย
เปิดใช้งานค่ายกล7ดารา
นี่ นี่ใส่คืน เอามาจากตรงไหนขุดเอ้ยใช่ ขุดมาจากตรงไหนกรุณา
ให้ความรู้สึกต่างออกไปเลย
เก็บไปที่ตรงนั้น
นี่มันค่ายกลอะไรกัน
แวะ
ค่ายกลนี่ข้าเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน แต่เป็นค่ายกลที่แข็งแกร่งเอามากๆแข็งแกร่งพอที่จะดักล้อมอัศวินเลือดได้เลย
ไม่นับว่าเป็นดาบ ไม่นับ ไม่นับแต่เป็นอาวุธที่แรงมาก โอเคเดี๋ยวเก็บพวกบล็อกไป
ยา
บล็อกต่างๆ
ฮ่าฮ่าพวกแกเข้ามาแล้วอย่าหวังว่าจะได้กลับออกไป
ฉัน
อย่าตื่นตระหนกสร้างบาเรียเอาไว้
มันมีแอปเปิลทอง จะค้าทำไมเนี่ย
โอ้
นี่
ตุ้ม
กำลังเก็บเป็นแร่
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ พวกสกุลหลิงมันแข็งแกร่งแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แล้วพวกเราควรเอาอย่างไรต่อดี จากที่ข้าเห็นดูเหมือนว่ายอดฝีมือของพวกมันจะอยู่ที่นี่หมดแล้ว
ไอเทม
เราควรใช้โอกาสนี้บุกเข้าไปในจวนของมัน เป็นความคิดที่ดี พวกเจ้าทุกคนจงแสดงความร้ายกาจของตระกูลหลิงให้พวกมันได้เห็นซะ ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้โห
ตามข้ามา พวกเราจะอ้อมค่ายกลบุกเข้าไปด้านใน
อ้าวนี่ไงได้แล้ว
แย่แล้วตระกูลเฉิงใช้พื้นที่เหนือการควบคุมของพวกเราบุกเข้าไปทำลายจวนแล้ว
เดี๋ยวว่า
แล้วพวกเราควรทำยังไงกันดีท่านพ่อ
ต้องลงไปวางเตียงที่ข้างล่าง
ตอนนี้เราต้องจัดการกับอัศวินเลือดก่อนหากว่าเราหยุดกระทันหันคนของเราจะบาดเจ็บสาหัส แต่งั้น
โอเค
เราจะต้องทนดูจวนของเราถูกทำลายงั้นหรอครับ
ที่ทำงานนี้เลย โอเค
ทัพนางเฉิงลุยนั่นคนเดียวแท้ๆ
541 ไหม
เดี๋ยวก่อน อยู่ๆก็มีพลังมหาศาลแผ่ออกมาจากจวนของเราหรือว่า นั่นมันอะไร ขยะอย่างพวกเจ้าคิดจะบุกจวนสกุลหลิงของข้ากันเลย อ๋อเกิดอะไรขึ้น อย่ามาทำตัวเหมือนผีนะแน่จริงเจ้าก็ออกมาสิหลิง
ปัก
เจียง เฉิน เพีย
โป้งมา
ออกมาไปเลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอ้ย นมหก
เคลียร์
เฉิงลุยลูกพ่อ
เคลียร์
หลิงเจียงเฉินเจ้ากล้าดียังไงถึงมาตบหน้าข้า
เคลียร์ไป
พวกแกบีบบังคับข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าคงต้องสะสางให้มันสิ้นวันนี้แหละ
เอ๊ะ มาน่าจะเคลียร์แล้วหลังจากนั้น
นั่นมัน ธงรบของพวกเรา เจ้าเด็กนี่มันทำตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เก่งเหมือนกันนี่หว่าหลิงเจียงเฉินฉันยอมรับในฝีมือของตระกูลหลิง เรามาทำข้อตกลงกันดีกว่าดีไหมถ้าหากว่าตระกูลหลิงของแกยอมเข้าร่วมพรรคเทียนหลงของข้าข้าจะไม่เอาเรื่องเอาความในวันนี้
ว่า
น่าสนใจดีนี่
โอเค
แล้วถ้าหากว่าฉันไม่เข้าร่วมล่ะ
นะ
ไม่เข้าร่วมงั้นเหรอถ้างั้นแกก็ลองมองข้างหลังข้าสิ เอาตัวมันออกมา ครับ พ่อ จะเจียงเฉิน
มา
ท่านพ่ออดทนไว้ข้าจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
เลย
น่าขันคนมากมายขนาดนี้เจ้าจะเอาปัญญาที่ไหนมาช่วยพ่อของเจ้า
โอเคขุด
ข้าจะหยุดมันเอง
แล้วก็ขุดซะ
เจ้าเด็กอวดดีตายซะ อย่ามาขวางทางข้า
โอเค
ชุบ
<coughs> กว้างขึ้นเยอะ
เร็วมาก
โอเค
ถ้าใครอยากตายก็เข้ามาได้เลย
อุ้ยโอ้ยโอเค
ท่านพ่อ
มองมันเร็วจังวะ
พวกแกเห็นหรือเปล่าแค่เพียงตาเดียวท่านผู้นำตระกูลก็ ผู้นำของเราเป็นถึงเจียงหยวนสวรรค์ขั้นแปดเชียวนะ
โอ้โห อ้าว
หลิงเจียงเฉินจะน่ากลัวไปแล้ว ไหนบอกว่าจะมาถล่มตระกูลหลิงไงทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้
ไปแล้ว
ข้าตายแน่ๆงานนี้
เอา
โอ้ชีแม่
เดี๋ยวปรับก่อนแป๊บนึง
ท่านพ่อข้ามันไม่ดีเองท่านอดทนอีกนิดนะข้าจะจบเรื่องนี้เดี๋ยวนี้แหละ
เอา สักประมาณเนี่ย
หลิงเจียงเฉินเจ้าบังอาจฆ่าพ่อของข้า
ใช่หรือวะเฮ้ยไม่น่าใช่นะ
พวกเจ้า ทรมานพ่อข้ามากขนาดนี้ข้าส่งขอให้ตายเร็วก็นับว่าใจดีมากแล้ว
โอเคประมาณนี้แหละ
ข้าจะฆ่าเจ้า
อันไหนวะหมูหมองเลยทำไมรู้สึกว่ามันยังเหมือนเดิม
หลิงเจียงเฉิน วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้
อันนี้อ่ะ
ว่าแมลงอย่างพวกเจ้าไม่ควรมีชีวิตอยู่แต่แรก
อันไหนว่า
ฝ่ามือเปลวเพลิง ไร้สาระเอาตีนไปแดก เอ๊ะ
อันนี้
นี่มันอะไรกัน
โอเค
ข้าอยู่ตั้งระดับเตี้ยนหยวนขั้นที่9แต่กลับมองไม่ทันเลยสักนิด
อันนี้แหละ
อาชู
นี่ ข้างบนน่าจะหลอมเสร็จแล้วมา
กับผู้หญิงแค่สยองอย่างเจ้าข้าไม่ต้องใช้ทักษะเลยสักนิด
อย่า ยิงดีกว่า เอาออกขึ้นดิ
แหวะ
ขึ้น
หลินเจียงเฉินหรือว่าเจ้าจะอยู่ในขั้นเจินหยวนแล้วงั้นเหรอ
เอาใส่ไม้ เก็บทอง เก็บหิน
เรื่องนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้เฉิงลุยความแค้นระหว่างพวกเรามาสะสางมันให้สิ้นในวันนี้เถอะ
ตาลาลาลา
หลินเจียงเฉินเจ้าคิดว่าตัวเองไร้เทียมทานหรือไงฮะข้าจะบอกอะไรให้เจ้าตอนนี้ข้าเป็นศิษย์ของปรมาจารย์เหรียญนักปรุงยาอันดับหนึ่งของพรรคเทียนหลงแล้วรู้ไว้ซะ
โอ้โห
โหนักปรุงยาอันดับหนึ่งงั้นหรือ เฮ้อให้เจ้าได้เห็นมันสักหน่อยคงไม่เป็นไร นี่คือยาเหลือหยวนตาชั้นหนึ่งทั้งชีวิตของเจ้าคงไม่เคยเห็นมันสินะ แล้วไง เอ๊ะว่าไงนะ เฮ้อทำเป็นอวดดีไปเถอะเดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นเองว่านักปรุงยาอันดับหนึ่งมันเป็นยังไง เงียบ
ปล่อยเลยแล้วกัน
แดกยาแม่งเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะหลินเจียงเฉินเห็นแบบนี้แล้วเจ้ายังจะอวดดีได้อยู่อีกไหมฮะ
วาง
ถึงกับต้องใช้เหรียญหยวนตัน1 เม็ดในการฆ่าเจ้า ถึงมันจะน่าเสียดายไปหน่อยก็เถอะแต่ถือซะว่าเจ้าได้รับเกียรติเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตายละกัน
โอเค
เอ๊ะอะเล เจ้าอยากได้กี่เม็ดล่ะข้ามีให้ไม่อั้นเลยนะ ไม่จริง
อุ้ย
ทำไมคนอย่างเจ้าถึงมีมันมากมายขนาดนี้ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกข้าก็มี เจียงเฉินหลอมให้พวกเราทุกคนเลย จนพวกเราจะกินแทนข้าวแล้วเนี่ย ทำไมพวกเจ้าถึงมีเยอะขนาดนั้นได้ เฉิงลุยจนถึงตอนนี้แล้วเจ้ายังไม่รู้อีกงั้นหรือว่าใครเหนือกว่า สำหรับเจ้าแล้วยาพวกนี้คงเป็นสมบัติล้ำค่าสินะ
ฮะ
แต่สำหรับพวกเราสกุลหลิงมันก็แค่ลูกอมที่เอาไว้อมเล่นเท่านั้นแหละ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
อุ้ยอย่าเผลอขุด
เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเจ้ามันก็แค่เศษสวะไม่มีทางปรุงยาได้เด็ด่ขาด
เดี๋ยวขุดก็ต้องขุดตรงนี้ นี อุ้ย เริ่มรำคาญตัวดีละ
ข้าจะฆ่าแก
อันนี้
ข้าจะฆ่าแก
โอเคเดี๋ยวทำให้มันทำอาชีพตรงนี้ไป
ตบตีไปแดกอีกหนึ่งดอก หุบปากไปซะตำแหน่งนักปรุงยาที่เจ้าเชิดชูนักสำหรับข้ามันก็แค่ขยะ
ขอมาปักทอดก่อน
เฮ้อ
ขอมาปักทอดก่อน
ใครกัน ไอ้หนูอายุอย่างน้อยแต่ปากดีไม่เบาเน่
เสร็จแล้ว เอาว่าสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ข้าคือนักปรุงยาอันดับหนึ่ง เหยียนซุนซิว เฮ้อถ้าแน่จริงก็เข้ามาเด้
เอากดปิด